จะเป็นหน้าจอที่ผมเลือกมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็นรีวิวจากประสบการณ์การใช้งานจริงนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Dell รุ่น U2419H นะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการช่างภาพ วงการตัดต่อ หรือว่าวงการ Graphic ที่ต้องการความแม่นยำของสีที่จะแสดงออกมานะครับ โดยมีอุปกรณ์สำคัญก็คือจอภาพ ดังนั้นสีที่จะแสดงออกมาจะผิดเพี้ยนหรือว่าได้มาตรฐานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจอภาพที่คุณเลือกใช้ โดยปกติเนี่ยผมก็จะทำงานผ่านโน้ตบุ๊กในการทำ Graphic หรือว่างานตัดต่อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าด้วยโน้ตบุ๊กของผมเองก็เป็นหน้าจอแบบ IPS ให้ค่าสี sRGB ที่ 100% อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่หน้าจอเนี่ยมันมีขนาดเพียง 13 นิ้ว ซึ่ง พอเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กจนเกินไป พอเดี๋ยวเราทำงานเอกสารเดี๋ยวเราทำงาน Graphic สลับไปสลับมาเนี่ยเรารู้สึกว่าพอเราทำงานทั้งวันเนี่ยมันทำให้ตาเราต้องเพ่งไปที่หน้าจอเล็กๆมากเกินไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากที่จะหาหน้าจอมาต่อเสริมเป็นหน้าจอหลักในการทำงาน ซึ่งโจทย์มันมีอยู่ว่าเราต้องการหน้าจอที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือต้องได้ค่าสีที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นราคาที่มีความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่ผมเลือกมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็นรีวิวจากประสบการณ์การใช้งานจริงนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Dell รุ่น U2419H นะครับ โดยตัวเลข 24 เนี่ยก็หมายถึงว่ามันมีขนาด 24 นิ้ว ส่วนเลข 19 ถัดมานะครับ ก็จะคือปีที่มีการผลิตก็คือปี 2019 ตัว U ทางด้านหน้านะครับ ก็หมายถึง Ultra Sharp นะครับ ส่วนตัว H เนี่ยก็หมายถึง HD นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวกล่องภายนอกเนี่ยก็มีดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูข้างในไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ เปิดกล่องออกมานะครับ สิ่งที่มันมีนอกเหนือจากหน้าจอเนี่ย อันแรกนะครับก็คือ เป็นคู่มือเริ่มต้นฉบับย่อนะครับ อันถัดมาก็คือเป็นรายงานการปรับเทียบสีจากโรงงานครับผม แล้วก็อันถัดมานะครับก็จะเป็นข้อมูลเรื่องความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมแล้วก็ข้อบังคับครับ ส่วนสายที่ให้มาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สายนะครับ สายแรกก็คือจะเป็นสาย power cable ครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นสาย USB 3.0 แบบ upstream ครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสาย Display Port ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดีไซน์ภายนอกของเจ้า Dell U2419H นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นดีไซน์ที่มีความเรียบง่ายแต่ว่าแฝงไปด้วยความดุดัน ซึ่งตอนแรกๆที่มันเปิดตัวเนี่ยผมคุ้นๆว่าราคามันอยู่ประมาณที่หมื่นต้นๆ แต่ว่าที่ผมซื้อมาล่าสุดเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ 6,600 บาทจนถึง 7,000 นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่มันทำให้ผมตัดสินใจซื้อเนี่ยก็คือความสามารถในการหันซ้ายหันขวาของมันนะครับ หันซ้ายหันขวานะครับ แล้วก็ปรับขึ้นปรับลง อันนี้มันทำได้หมดเลย แล้วก็ที่แบบผมว้าวที่สุดเนี่ยก็คือการหมุนเป็นแนวตั้งอย่างนี้ ซึ่งมันช่วยให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลาย เช่น เวลาเราที่จะพิมพ์งานเอกสารแบบหน้ายาวๆเนี่ยเราก็สามารถปรับมาพิมพ์ได้ หรือว่าช่างภาพที่ต้องการแต่งรูป ภาพถ่าย portrait แนวตั้งเนี่ยก็สามารถสวิตช์หน้าจอเป็นอย่างนี้ได้ หรือว่าพวกสาย develop เขียนโค้ดนะครับ ก็สามารถใช้หน้าจอแบบนี้เป็นในการดูภาพโค้ดตัวเองได้นะครับ
มาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ทางด้านข้างจะมีพอร์ต USB แบบ downstream จำนวน 2 ช่องครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยช่องที่ 1 ก็คือช่องสำหรับต่อไฟ AC ช่องที่ 2 ก็คือพอร์ต HDMI นะครับ ช่องที่ 3 ก็คือขั้วต่อ DP เข้า ช่องที่ 4 ก็คือขั้วต่อ DP ออกนะครับ ช่องที่ 5 ก็คือพอร์ตสัญญาณเสียงออก ช่องที่ 6 ก็จะเป็นพอร์ต USB upstream นะครับ ช่องที่ 7 เป็นพอร์ต USB downstream แล้วก็ช่องที่ 8 นะครับก็คือตัวล็อกขาตั้ง
สำหรับสเปคทั้งหมดของ Dell U2419H มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 23.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD ขอบเขตสี sRGB ที่ 99% มี Display Color 16.7 ล้านสี Panel จอเป็นแบบ IPS ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นจอแบบ Graphic นะครับ ที่มีมุมมองการรับชมที่กว้าง ทำให้ไม่ว่าเราจะมองหน้าจอนี้จากมุมใดก็ตามเราก็ยังเห็นค่าสีที่ถูกต้องอยู่ แล้วก็มันก็ยังมีความสามารถในการปรับเอียงหมุนนะครับ อย่างที่ผมได้โชว์ไปตะกี้ สำหรับจอภาพนะครับ ก็ผ่านการรับรอง TUV พร้อม Comfort View นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยลดการปล่อยแสงสีน้ำเงิน ที่เป็นอันตรายแก่ดวงตาครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหน้าจอ Dell U2419H นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการรีวิวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้ Hinetcomputer นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะรีวิวอุปกรณ์หรือว่าสินค้าไอทีชิ้นไหนๆนะครับ สวัสดีครับ